สวัสดีครับ PB Card Game นะครับ ก็มาสู่นัดชิง Battle Spirit ประจำวันเสาร์นะครับ 7/11 สำหรับน้องๆที่ดูคลิปก็สามารถสนับสนุนช่องได้ทาง True Wallet เบอร์ที่ขึ้นนะครับผม
โดนทบคลาสสิกไง
ตอนนี้เริ่มก่อนนะ
เป็นการเจอกันระหว่างสีฟ้านะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ
Nexus
โดยที่สีแดงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ สีแดงเป็นฝ่ายเป็นสาย Flash Evo นะครับ แล้วก็สีฟ้านี้
อ้าวคุณ
เป็นสายโม่นะครับผม
แหมผมกำลังจะดีใจ
จั่วสองทิ้งหนึ่ง
คอร์สขนาดนี้ทำไมไม่ใช่
โอ้ทิ้งไหมนะ
คอร์สขนาดนี้ทำไมไม่ใช่สกองดอล่ะนะให้
ผ่านผ่านผ่าน
ใช้เวทจั่วทิ้งนะครับ แล้วก็
ตอนเข้า turn จำนวนจั่วเพิ่มขึ้นหนึ่ง
คิดว่าอนิเมะเรื่องอนุมานจะมีนนทกไหม
เซตเบอร์นะครับผม แล้วก็ผ่านไป
ฮะ
อนิเมะอนุมาน
มีเลยเพราะว่า
ไม่ถ้าเอาตั้งแต่เริ่มมันก็ต้องมีนนทกแหละเพราะว่านนทก
ใช่ไหม
ส่วนสีแดงก็เน็กซัสก็น่าจะมี skill จั่วเพิ่มแล้วก็ทิ้งเหมือนกันนะครับ เห็น
บอกทีมมึงมาจากคาบเรียนภาษาไทย
ทิ้งไป
บอกทีมมึงมาจากคาบเรียนภาษาไทย ว่าแล้ว ห้าห้าห้า ไล่ double draw
อ๋อใช้เวทนะครับ
จ่าย 3จั่ว2ถ้าใช้ soul core ในการจ่าย cost อัญเชิญซิกฟรีดได้
เป็นเวทที่ว่า อ้าว มาแล้วนะครับจักรพรรดิมังกรซิกฟีนะครับ
แล้วก็
เป็นเวทเมื่อกี้เป็นเวทที่ว่าทำให้ลงจักรพรรดิมังกรซีฟีแบบ
ลง ใช้เวทีพันหนึ่งลงสนาม แค่นี้ก่อนผ่าน
ไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สนะครับ ซึ่งจะเป็นร่างเก่าร่างใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าชื่อเดียวกัน
โลจิวิหกเขียว จ่ายสองมนตาดอ
อ้าวสีฟ้าก็เวทจั่วทิ้งเหมือนกันนะครับเน้นฝ่ามือ
จั่ว 3 มีโดจิทิ้งให้หนึ่ง
ดูดิ
ทิ้งไปเลยซัมมอนโบะซัมมอนโบะกงๆอ่ะ
เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะครับ เป็นหวัดครับ เป็นหวัด
เข้า เป็นสาวที่ดี
เดี๋ยว สำหรับน้องๆที่ติดตามช่องเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมีแข่งใหญ่นะครับ แข่งใหญ่เพื่อชิง
ตกใจนึกว่าแบบว่าจบแล้ว
บัตรรับเชิญนะครับ ไปแข่งที่กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับแวนการ์ดและบัดดี้ไฟท์นะครับ ซึ่งวันเวลาแล้วก็ สถานที่แข่งอะไรยังไงเราจะประกาศใน
เข้า turn จั่วได้คอจำนวนจั่วเพิ่ม
Facebook อีกทีนึงนะครับ ในเพจ Facebook ส่วนทางช่องเราก็เดี๋ยวจะมีการมาย้ำกัน อีกครั้งแน่นอนครับผม
ทิ้งอันนี้
เพราะว่าบัดดี้ไฟท์ครับก็สัปดาห์หน้า
มันต้องมีโซคอยมันจะมีเลเวลสูงสุดใช่ไหม
ที่จะถึงนี้นะครับ
มันต้องถือ soul core
วันที่
ถึงจะใช้เทคเลเวลสูงสุดได้
12 ก็ ของมาถึงแล้วครับ ภาคชิน ภาคใหม่
อย่างนี้สิเลเวลสูงสุดแล้ว แล้วก็
ซิกฟีดก็เป็นเลเวลสูงสุดนะครับ ถ้าเกิดมีโซคอ อ้าว ราโก
มังกรเพน
ก็เริ่มจะปูบอร์ดแล้วก็ลงตัวที่มี skill Flash Evo มาเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็ลงอีกตัวนึง เข้าแบท
บอสี่ตัว
เทคสองตัวนี้แชร์ BP ไป stack ตัว2,000 แชร์ BP 4,000 ตัว
มีตัวเพิ่ม BP ให้นะครับ
โอเค
เป็น promo หลังกล่องนะครับ
6,000จะบล็อกไหม ไม่แฟดนะ
ไม่แฟดจากกัน
กันไหม ทำอะไรไหม
อ้าวกันแล้วก็
จ่ายหนึ่ง
ลงมา
อ๋อโดดลงมานะครับจาก skill ตัวที่ตายนะครับ
BP หมื่น
หมื่น
โอ้ตัวนี้ตีโม่15นะครับสีฟ้าที่ลงมา
เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่หลับไม่จำ
ไม่ได้
9,000แฟดอีโว
โอเค
พอไปไหนแล้ว
skill Flash Evo ก็สามารถดูดเม็ดคองมาได้นะครับ ดูดเม็ดคองจากตัวอื่นมาไว้ที่ตัวเองได้
เทคเห็นสูญสลายจากอีโวกระโดด
แล้วอ่ะ แล้ว
ซามูไรดากอนนะครับเมื่อมีการ Flash Evo แล้วก็สูญสลายเนี่ยมันจะ
นี้ที่ไม่มีโซคอตีมาคู่แข่งจะต้องส่ง
โดดลงมานะครับไอตัว มันจะแจกกันไปมาครับมี
บอลในรีเซิ
ช่างมันเถอะเอา
skill
ร์ฟหนึ่งเม็ด
ไปว่าผ่าน
ทำให้สามารถเล่น one turn kill ได้เลยนะครับ
รีเซิร์ฟหมด รีเซิร์ฟหมด
ถ้าเกิดมือบล็อกพอก็เล่น one turn kill ได้เลย
ตัวนี้เหรอ ตีตัดเบิร์ดผ่าน
เป็นโฆษณาที่ซาวมันมากเลย
Nexus ก็เป็น Nexus เบรกเกมนะเบรกเกมเร็วนะครับ เพราะว่า ตัวที่ไม่มี soul call ตีต้องจ่าย
ขอชนซิกฟีหน่อย
reserve 1 เม็ดนะครับ
ขอชนซิกฟีหน่อย
ซึ่งตอนนี้ reserve ของสีแดงไม่มีแล้วก็ทำให้การตีไม่สามารถสั่งตีได้แล้วนะ
ให้เขาได้เลยเพิ่มเราไม่สนไร
ไม่สนตีโม15
ครับ
5
เข้าเจอสีฟ้านะครับ ตีโม่15นะครับ โอ้โห
แล้วก็1 2 3 4 5
ดีไหม
1 ใน 3ของ deck เลยนะครับตีตัวเดียว
ไม่ต้องมีเบิร์ดไหม มี
ไม่ทำอะไร
เอ้าก็นึกว่าจะโดด
ผ่าน
เดี๋ยวแป๊บนึงบล็อกกับซิกฟีเทคซิกฟีตอนเลเวลสูงสุด
โอเค
จักรพรรดิมังกรซีฟีนะครับถ้าเกิดตายก็ถ้า
ตอนใช้ตอนไลท์ไม่เกิน5 เพิ่ม2 ไลท์แล้วอยู่สภาพเดิม
life ไม่เกิน 5 ก็จะเพิ่ม2 life นะครับ
เข้าเทิร์นจั่วจำนวนจั่วเพิ่มหนึ่ง
แล้วก็ จะคงอยู่ในสภาพเดิมนะครับ
หาเรื่องตายนะกูแล้วทิ้งมือหนึ่ง
อย่าลืมไปเสิร์ฟนะ
แต่ตอนนี้ทางฝั่งสีฟ้าเองก็
ถ้าทีนี้ปริมาณจะเห็น
ถ้าเป็นสายโม่เนี่ย
แต่ถ้าตัวที่มีโซคอตีมาก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ
จะคล้ายๆอาบิเกลของบัดดี้ไฟนะครับ คือจะไม่สน life แล้วครับ จะไม่สน life แล้วว่าเพื่อนจะมี life เท่าไหร่ คือ จะโม่อย่างเดียว
ได้วอยสกิล
นอนตีเมได้ไหม
แต่ว่า Battle Spirit ก็
แต่ต้องจ่าย2นะถ้ามีโซคอ
สีฟ้าเองก็แรงรับนะครับ แรงรับอาจจะมีปัญหาตรงแรงรับนี่แหละครับเพราะว่า
ถ้ามีโซคออยู่จะเพิ่มจาก1เม็ดเป็น 2เม็ด
ก็แต่ว่าตีได้แค่2ตัวก็คือตัวที่มี
ความสมดุลของ Battle Spirit ก็คือไม่ให้ตัวที่ว่าเก่งจนเกินไปมี skill โหดเกินไปแบบโดดๆโม่15ก็คือโม่15นะ ต้องสั่งตีโม่15นะครับ
ก็ แชร์แค่พันเดียวแล้วด้วย
ซึ่งแรงรับของสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นการ์ดสีฟ้าแท้ๆนะ ต้องบนการ์ดสีอื่นนะครับถ้าเกิด
ถ้าตอนตีไม่มีโซคอใช่ไหม
จะหยุด การละลอกการตีของอีกฝ่าย
ไม่ใช่นิกซันม่วงอันนั้นเดี๋ยวเกมไม่เดิน
ส่วนใหญ่สีฟ้าก็จะเป็นพวก Nexus นี่แหละครับ ที่ว่า
ไม่บอก
ช่วยในการ
ใจร้ายว่ะ
ลดละลอกการตีได้
เข้าแบท ซิกฟีตีจะแฟด
แปดเลย
อ๋อมาจากไหน
ซิกฟีตีก่อนเลยนะครับแล้วก็ Flash Evo
อุ้ยตีได้แล้ว กินยังเลย
พี่ต้องเดินสามใช่ไหม
soul call นะครับ ไปให้ตัวอื่น
ซัด
ลิมิเต็ดบาเรียครับรับไล
อ้าว สีฟ้านะครับ Limited Barrier
เป็นถึงจัว
ไม่ตีด้วย
แล้วว่าเด็กเอาเลย
Limited Barrier นะครับจ่ายด้วย soul core ก็ทำให้Nexus โดนยกขึ้นมือด้วยนะครับ
อันนี้หมด skill เลยใช่ไหม
Nexus โดนยกขึ้นมือด้วยก็
จัดเด็กเอาให้หน่อย
เธอหน้าสีแดงก็จะไม่ได้การจั่วก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
7 8 9 10 11 12 13
ไอ้ทางฝั่งสีฟ้าขอนับ
แซมไม่ถึง
ขอ <laughs> ไม่ใช่ขอนับกองนะ
ตายแล้วเนี่ย
โอ้โห
คือเป็นการขอนับ drop
ได้ใช่ไหมมั่นใจใช่ไหมเอาเลยมั่นใจเลย
ว่า drop กี่ใบแล้วก็เอามาเทียบกับกองนะครับ
ยังจะเผื่ออีกเหรอ
เป็นการนับที่แปลกเหมือนกัน คือจริงๆ จริงๆก็เป็นการเล่นสนุกของฝั่งสีฟ้านะครับ จริงๆคือเราสามารถนับ drop
แค่สาม
นับกองการ์ดที่เหลือได้นะครับ แต่ว่าอินดี้หน่อยคนนี้นะครับ นับ drop แล้วก็เอามาเทียบนะครับ
เจอในสัตว์นั้นจบเลย
ซึ่ง
ตีโม่15
เขากล่าวว่า 15 นี่ก็คือจะหมดเลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่า 15 จะตีแล้วก็หมดเลยหรือเปล่า
แล้วก็บวก5 13 14 15
โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ
รับ้ไร แล้วตีเน็กซัสนั้นดิ
<laughs> เหลือหนึ่งครับ
อยากปานอะไรแบบนี้
โอ้ยไป
ส
เข้าเถอะ
แล้วเดินี
แดงไม่แพ้เด็กเอานะครับ โอ้โห แล้วก็จั่วไปสุดท้าย
ไม่เอายกนี้ซัดเลยเว้ย
แล้วมันช่วยอะไรได้อะ
มันให้โจเพิ่ม ไง
Battle Spirit ถ้าเกิดว่ากองการ์ด
แต่ว่าตีโม่เฉยเลย
ยังมีจั่วตอนเริ่มเกมนะครับ แบบในเกมนี้ก็คือถ้าเกิดว่า
เรากูยังมีเบิร์ด
มีจั่วก็จะไม่แพ้นะครับ แม้จะเหลือกองศูนย์
ได้
หลังจากจั่วแล้วนะครับ ต้องไม่มีให้จั่วนะครับ
ตอนนั้น
โอ้โห ถ้าเกิดไม่ได้ Nexus แดงก็คือ
เข้าแท็ก
<laughs> เมื่อกี้ก็
ซามูไรตีแฟต
ชนะไปแล้วแหละครับ
จัดเลย
อีโว
ไม่แฟดรับไร
Limited Barrier ใช้ไปแล้วด้วยเมื่อกี้ดูว่าจะมีการ์ดกันหรือเปล่า
เซ็กซี่ตีแฟต อีโว
รับไร
ซามูไรคืนสภาพ
อ๋อมันจะ
Nexus ทำให้ตัว
ซามูไรตีแฟต
มี soul core ตีต้องจ่าย
อีโว
รับไร
ไม่ต้องจ่ายใน reserve นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Flash Evo ก็จะ
เราไม่ตี เราโอตีแฟต
Flash Evo ไม่ call ไปเรื่อยครับทำให้สั่งตีได้
อีโว ดึงคอจากซามูไร
โอ้หลุด skill ของ
แล้วก็เทค
Nexus ที่ช่วยเบรกเกมด้วยนะครับผม หลุดออกมาอีก
ไม่มี ตายไปได้
รับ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 
ก็ชนะไปเลยนะครับ ปริมาณสีแดง
อ๋อมันทำให้ตี
โอ้คำนวณพลาดไปนิดเดียวนะครับ สีฟ้า
ตี
ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ ที่ดูคลิปมาถึงณจุดนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย